สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอะไมเลสไลเปสนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญในกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดผลเลือดตัวหนึ่งนะครับ ที่บางคนอาจจะเคยไปเจาะเลือดมาที่โรงพยาบาล ผลเลือดตัวนั้นชื่อว่าอะไมเลสหรือว่าไลเปสนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดว่ามันสำคัญอย่างไรนะครับโดยไอตัวอะไมเลสไลเปสเนี่ยปกติแล้วเราไม่ได้เจาะ ทั่วไปนะครับ เรามักจะเจาะเวลาที่เรามีอาการมาโรงพยาบาลนะครับ อาการที่ว่าก็คืออาการปวดท้องนะครับ โดยอาจจะเป็นอาการปวดท้องที่แบบรุนแรงมากนะครับ บริเวณลิ้นปี่ หรือปวดท้องแล้วมีสัญญาณชีพผิดปกตินะครับ หรือว่ามีประวัติดื่มเหล้าดื่มสุรานะครับ แล้วก็มีอาการปวดท้องรุนแรงนะครับหรือบางคนเนี่ยที่มีไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะเกิน หนึ่งพัน ขึ้นไปเนี่ย กลุ่มนี้ก็จะเสี่ยงต่อโรคตับอ่อนอักเสบนะครับ เราก็จะมีการเจาะดูอะไมเลสไลเปสตรงนี้นะครับ หรือว่าบางคนมีแคลเซียมในในเลือดเนี่ยสูงนะครับ ก็จะเสี่ยงตรงนี้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการซึมสับสนแล้วบอกไม่ได้ว่าปวดท้องหรือเปล่านะครับ แต่หมอตรวจท้องแล้วเนี่ยพบว่าเอ๊ะท้องมันแข็งเกร็งผิดปกติหรือดูมีการเกร็งเฉพาะที่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณลิ้นปี่ ตรงนี้เนี่ยคุณหมอก็อาจจะพิจารณาส่งตรวจเรื่องของอะไมเลสไลเปสนะครับ ซึ่งตัวอะไมเลสนะครับ มันก็เป็นเอนไซม์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่พบได้ในน้ำลายของคนเรา แล้วก็ที่ตับอ่อนนะครับ ที่ผลิตขึ้นมา หน้าที่ของมันเนี่ยก็คือช่วยในการย่อยพวกแป้งนะครับ หรือคาร์โบไฮเดรตให้ไปกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับ เพื่อที่ร่างกายเนี่ยจะได้เอาน้ำตาลเนี่ยไปใช้เป็นพลังงานของร่างกายนะครับ ซึ่งคนที่มีตับอ่อนอักเสบเนี่ยพอมันมีการอักเสบของตับอ่อนที่สร้างตัวอะไมเลสแล้ว มันก็เลยทำให้ตัวเอนไซม์อะไมเลสเนี่ยสูงขึ้นมาได้นะครับ โดยค่าเนี่ยอาจจะปกติได้ในคนที่เป็นตับอ่อนอักเสบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปวดท้องแล้วมาหาหมอช้านะครับ เช่น สามสี่ วันค่อยมาหาหมอ หรือว่าเป็นคนที่ดื่มสุราจนมีตับอ่อนอักเสบ หรือมีตับอ่อนอักเสบเนี่ยที่เกิดซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้ค่าอะไมเลสตัวนี้มันไม่ขึ้นได้นะครับ หรือบางคนที่เป็นไขมันสูงเป็นหลักพันเนี่ยแล้วเกิดตับอ่อนอักเสบ บางคนอะไมเลสก็ไม่ขึ้นนะครับ พวกนี้เนี่ยก็เลยอาอาจจะต้องระวังการแปลผลอะไมเลสในคนปวดท้องนิดนึง นะครับ นอกจากนี้บางคนเนี่ยไม่ได้เป็นตับอ่อนอักเสบ แต่มีค่าไตผิดปกติก็ทำให้อะไมเลสเนี่ยสูงขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งอีก เอนไซม์หนึ่งที่เราเจาะนะครับในเลือดนะครับ ก็คือตัวไลเปสนะครับ ไลเปสเนี่ยจะเป็นเอนไซม์ที่ผลิตโดยตับอ่อนนะครับ ค่อนข้างจะจำเพาะกับตับอ่อนนะ ซึ่งอันนี้ก็ใช้สำหรับย่อยสลายพวกไขมันเป็นหลักนะครับ พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการขึ้นเนี่ยเราก็เอามาวินิจฉัยเรื่องของตับอ่อนอักเสบได้นะครับ แล้วก็มันมีค่าครึ่งชีวิตที่มันนานกว่าตัวอะไมเลสก่อนหน้านี้ก็เลยเอามาใช้วินิจฉัยตับอ่อนอักเสบได้ดีนะครับ เวลาที่ค่าผิดปกติเนี่ยเราจะเอาค่าอะไมเลสหรือไลเปสนะครับมาเทียบกับค่าผลเลือดของแต่ละโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าบางทีค่าปกติของแต่ละเครื่องตรวจเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ เราจะใช้ค่าที่มากกว่าค่าปกติสูงสุดเนี่ยสามเท่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไมเลสอยู่ประมาณอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมครับ ถ้าสามเท่าเนี่ยก็อยู่ประมาณสักสามร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าผิดปกติ ถ้าไลเปสเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ สามเท่าก็คือประมาณอ่าสี่ร้อยอะไรเงี้ยขึ้นไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือผิดปกตินะครับ ซึ่งค่าที่สูงมากก็จะบอกถึงว่ามีตับอ่อนอักเสบนะครับ แต่ก็สามารถพบได้ในไตวายนะครับ ที่บอกไปมะเร็งบางชนิดถุงน้ำดีอักเสบ หรือว่าหลอดอาหารอักเสบก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องระวังในการแปลผลด้วยส่วนหนึ่ง บางคนบอกว่าเอ๊ะเขาปวดท้องนะ แต่ว่าเจาะตัวนี้มันปกติมันหมายความว่าอย่างไรอันนึงก็คืออาจจะต้องหาสาเหตุอื่นเพิ่มเติมนะครับ อาจจะไม่ได้เกิดจากการตับอ่อนอักเสบ อาจจะเป็นปัญหาในลำไส้ที่ตับที่ม้ามในช่องท้องของเรา แล้วมันทำให้มีอาการปวดท้องมาคล้ายๆกันได้นะครับ หรือบางทีคุณหมออาจจะพิจารณาส่งเลือดเพิ่มเติม หรือทำเอ็กซเรย์ช่องท้องเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัย บางคนเนี่ยปวดท้องรุนแรงมากเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตับอ่อนอักเสบ อาจจะเป็นลำไส้ขาดเลือดก็ได้นะครับ ปกติแล้วผลเลือดอะไมเลสไลเปสเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจาะซ้ำเป็นครั้งที่สองนะครับ ยกเว้นว่าเป็นกลุ่มที่เอ๊ะสงสัยว่าอะไมเลสเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นที่ผมบอกไปตอนแรกเช่น เป็นตับอ่อนซ้ำๆนะครับ หรือเกิดจากไขมันสูงหรือมาหาหมอช้าอย่างเงี้ยเราอาจจะพิจารณาเจาะซ้ำก็คือตอนแรกเจาะอะไมเลสอาจจะมาเจาะไลเปสเพิ่มก็ได้นะครับ เพื่อยืนยันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ